ครับสวัสดีครับอ่ามารีวิวอ่า โซนิค เครื่อง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ เพิ่งเสร็จ โครงการร้อยปีครับผม เดินสายไฟ เดินสายไฟ ระบบสายไฟทั้งหมด ของพี่ปิง หลักห้านะครับ ทำนานมากเลยคันนี้ควรจะเสร็จโอ้โห หมดไปเยอะครับคันนี้ ก็เก็บ เหลือเก็บอีกนิดๆหน่อยๆ ใกล้แล้วละ ก็ตอนนี้ขับได้อะไรได้ปกติ นะครับผม ลองฟัง นี่งดท่อดังไปก่อนนะครับคอเป็นของหนู เน้น เน้นเดิมๆ แบบสนุกสนุก ระบบ ไฟเลี้ยว ใช้ได้ แต่ ใช้ได้หมดระบบไฟของพี่ปิงโอเคเลยครับผม แทบไม่ได้ทำอะไรเลย มาก็สูบปลั๊ก สูบปลั๊กอะไรก็ได้เลยครับผม ฟังเสียงกันดูครับ เดิมๆครับผม เดิมมาก เดิม เดิมแบบไม่มีอะไรเลย ฟังเสียงได้ เดิม สุด อะไรมีบ้างครับ พอมีกับเขา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ปากปกติ ครับผม พอได้ไม่ไม่ไม่น่าจะอายใครเท่าไหร่ ผมว่านะ น่าจะวิ่งได้อยู่ร้อยกว่า ถ้าใจถึงหน่อย ลองดูลองดูนะครับสำหรับน้องๆที่ชอบ งบจะเยอะหน่อย รุ่นนี้มันแปลงแปลงปั๊มติ๊กใต้ถังนะครับนี่ครับผม ใต้ถังถังก็ของพี่ปิงหลักห้าเหมือนกัน ไม่มีอะไรมากมายง่ายมาก ก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ เครื่องก็เงียบๆเลยเครื่องเพราะว่าเครื่องผมมันใหม่อยู่ครับเครื่องตัวนี้ โอเคครับผม สำหรับ ซี บี อาร์ ตัวนี้ อืม ฝาก โซนิค เครื่อง ซี บี อาร์ โซนเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผม